นี่ครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ โอ้ ฝนตกแล้วเบิ่งพี่น้อง เบิ่งน้ำพี่น้อง <laughs> ตกคักตกแน่ครับพี่น้อง โอ้ย น้ำเบิ่งดูครับในสวน หลายกว่าเก่าครับบัดครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งทางน้ำไหลครับ โอ้ย นี่เขาตะบกเด้อพี่น้อง หันบักหลายเลย น้ำเยอะ น้ำเยอะ ทักทายพี่น้องช่วงสวยๆ นะครับ ก็บ่สวยปานใดครับ เบิ่งน้ำครับพี่น้อง น้ำตกที่สวนเกษตรพอเพียง เกษตรบ้านนา เบิ่งครับพี่น้องนะ บรรยากาศยามมื้อเช้าหนาวๆ เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งน้ำ ต้นแคผมครับพี่น้อง บ่นอดคู บรรยากาศอีกมื้อหนึ่งครับ ฝนตกมื้อที่สอง เยอะแยะเลยน้ำครับ เบิ่งพี่น้อง โอ้ อาจะ โอ้แม่จะโมย เยอะแยะเลยน้ำครับพี่น้อง นี่ครับ ฟองน้ำเลยครับ โอ้ มาคักมาแน่แท้พี่น้อง โอ้ย น้ำ นี่ก็ตะบกเด้พี่น้องนี่ เบิ่งครับ เบิ่งต้นแคผมครับ น้ำเยอะแยะเลยครับ ชุ่มชื่นจนกลายเป็นท่วมครับพี่น้อง <laughs> ครับ โอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะครับ พายุ พายุ ครับ ก็เอาส่ำนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวก็สิไปเบิ่งทางด้านพุ้นนะครับ ทางด้านน้ำไหลๆ ว่าคูขาดบ่ครับพี่น้อง ทักทายสวยๆ ครับ กับเกษตรน้ำท่วมครับ